ช็อกโกแลตบาร์ยี่ห้อไหนอร่อยสุด
วันนี้เราจะให้คะแนนด้วยความดังของคำว่า ยิ่งอักดังเท่าไหร่ยิ่งอร่อยโอเคไหม
รีสนี่รีสหน้าตาประมาณนี้
ถั่วกับคาราเมลมาแบบจุกๆหอม peanut butter มาก
มันมันถั่วบวกหวานคาราเมล
มันถั่วนัวช็อกโกแลต
สนิเกอร์
ไม่ค่อยตะปุ่มตะป่ำเท่าไหร่แต่เป็นถั่วเหมือนกันนะ
อืมอืมอันนี้หวานกว่าอันเมื่อกี้
แต่อร่อยเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้หอมถั่วเท่าริส
Twix เป็นยี่ห้อเดียวที่มีสองแท่ง
นี่ความยาวประมาณนี้
อืม
มันหอมหวานคาราเมลแล้วก็มีแบบ
บิสกิต
บิสกิต
อืมเขาจะมีความบิสกิตข้างล่าง
บิสกิตหอมเนยมาก
คิดแคท
KitKat Chunky
เหมือนคิดแคทปกติ
มัน KitKat ยักษ์เฉยๆ
อ่ะอันอื่นมันนำโด่งอ่ะ
บรูโน่มาร์สเดี๋ยวหนึบหอมโกโก้หวานคาราเมล
ให้คะแนนพร้อมกันไหม
ต้องเอามาแบบนี้ก่อน
ที่เหลือไม่ได้แย่แต่แค่คู่นี้ดีกว่า
ถ้าทุกคนชอบ chocolate bar ยี่ห้อไหนคอมเมนต์มา
ก็เล่น